มันต้องไม่มีสิทธิ์ ได้รับอภัยลดโทษแต่ที่บอกนะอันนี้เราล่วงพระราชอำนาจไม่ได้ล่วงเกินไม่ได้เพราะว่าอยู่ที่ นูนเพียงแต่ว่าไอ้โทษ1 ปีเนี่ยยังไงต้องไปร้องไปเรียนกันว่ามึงโกหกไงมันไม่สมควรได้รับการลดโทษนะถูกป่ะ เนี่ยแล้วไอ้1 ปีเนี่ยเผลอๆนะที่บอกมึงจะมาลดเป็นนักโทษชั้นดีชั้นเลวแล้วมึงอ่ะมึงไม่มีชั้นดีมึงเป็นนักโทษชั้นเลวนรก มึงต้อง1 ปีเต็มเป็นอย่างน้อยมึงไม่มีสิทธิ์มาขอลดเพราะมึงหนีไปรอบนึงแล้วคราวก่อนก็หนีคุก ทีนี้ มติ8-2เขาว่าอย่างนี้ไง ไม่ค่อยตรงกันนะมติเนี่ยมี8-2 7-1อะไรเงี้ย เอ๊ะ7-1ได้ยังไงอ่ะ มันก็ต้อง7-3สินะแบบขอดูข่าวนะแต่อย่าไปเอาเลยตัวเลขมันไม่เท่ากันนะ เอาเป็นว่าเขามีมติว่าเนี่ย ไม่ส่งอุทธรณ์แต่ว่าต้องรอให้อัยการสูงสุดเนี่ยซึ่งก็จะเกษียณ วันที่30เขาก็เลยไปเที่ยวลา แล้วบอกว่าให้คนใหม่ซึ่งจะมารับงานวันที่1 ตุลาคมเนี่ยตัดสินใจตอนนี้ก็เลยดูว่าวัดน้ำตาลกันอยู่ไงว่าแดกน้ำตาลแดกขนมเข้าไปเนี่ยใครน้ำตาลขึ้นบ้าง พวกนี้ต้องไปตรวจระดับน้ำตาลในเลือดนะ ก็เนี่ยประเทศนี้เป็นประเทศของคนมีสตังค์ไง เดี๋ยวพวกเราก็ติดคุกหัวโตแหละ ถูกป่ะ อย่าไปเอาน้ำยาอะไรกับ8-2อะไรนะเพราะว่าผมดูหลายฉบับแล้วบางทีตัวเลขไม่ตรงกัน